สวัสดีครับแฟนเพจป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับวันนี้เจอกับแอดยุทธอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแต่งรถอะไรคงหนีไม่พ้นเจ้า tank 300 นะครับแต่คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับตัวล้อเป็นล้อพิเศษสั่งตรงมาจากเมืองนอกเลยสีพิเศษเป็น Black Rhino Congo นะครับสเปค 17x8.5 Offset บวก0นะครับรัดกับยาง BFKOT นะครับ265 70 R17 ตัวยอดฮิตของเราเลยนะครับที่ป.ธนพัฒน์ 2010 เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าตัวล้อตัวนี้จะเท่ขนาดไหน นี้ tank 300 รถสีดำนะครับ Black Rhino Congo นะครับสีพิเศษสี silver ตัวนี้คันแรกในไทยเลยครับที่ใส่ลายออฟโรดสี silver ตัวนี้รัดกับยาง BFKOT โหลงตัวสุดๆเลยครับ fitment จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ความสูงคันนี้เป็นความสูงเดิมนะครับดู fitment ไม่ยื่นไม่หุบเต็มซุ้มกำลังสวยเลยครับต้องใส่สเปคประมาณนี้เชื่อยุทธว่าหล่อเท่แน่นอนไปดูรอบคันกันครับว่าจะหล่อเท่แค่ไหนไปครับ สำหรับใครนะครับที่อยากแต่ง tank 300 เท่ๆไม่เหมือนใครแบบนี้นะครับที่เราป.ธนพัฒน์ 2010 มีล้อยางมากมายให้ท่านเลือกทุกไซส์ทุกขนาด 17 18 20 เรามีครบหมดเลยครับฝากร้านของเราด้วยนะครับร้านเรามี2สาขาครับชัยพฤกษ์ปากเกร็ดและลำลูกกาคลอง4นะครับสวัสดีครับ